ผมไม่ได้ดุดันสั่งสอนท่าน ท่านต้องคิดให้หมด ท่านบอกว่าท่านมาถูกต้อง เป็นนายกถูกต้อง แต่มันไม่ชอบธรรม ถูกต้องผมไม่ปฏิเสธ มันไม่ชอบธรรม มันอับอาย มันเสียศักดิ์ศรีคนเรียนอังกฤษ มันเสียศักดิ์ศรีคนรักประชาธิปไตย มันเสียศักดิ์ศรีคนซึ่งได้แสดงออกว่าโอ้โหรักประชาธิปไตย ผมเคยพูดว่าท่านนายกอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกรอบนี้หิมะตกเมืองไทย ผมให้เกียรติแน่ผมจะไปดูถูกท่านได้ยังไง ให้เกียรติอะไรวะมันจะกล้าหรือวะในสถานการณ์อย่างนี้ ไม่รู้ตัวเอง ผมมาจากการเลือกตั้งถูกต้อง ขออนุญาตไปแอบอ้างสมัยรัฐบาลท่านชวน มันคนละประเด็น สมัยท่านชวนเนี่ยพลเอกชวลิตลาออก แต่ก่อนหน้านั้นท่านชวนแพ้1 คะแนนต่อพรรคความหวังใหม่ ท่านชวนไม่แย่งตั้งรัฐบาล พอพลเอกชวลิตลาออกพรรคร่วมความหวังใหม่ก็ไปร่วมกับประชาธิปัตย์ไอ้อย่างนี้มันไม่น่าเกลียด มันไม่ขี้เหร่มันพอได้ ต้องรู้สำนึกตัวเองด้วยว่าตัวเองมาเนี่ยมาแบบไหน นี่ยังไม่รู้เรามาจากใครอ่ะท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงนี่แหละท่านก็บอกว่าจะตั้งรัฐบาลแข่งผมบอกเอ๊ะตัวเลขมันน้อยกว่ากันนะท่านก็บอกไม่เป็นไรยังมีน้ำใจนะรอพลังประชาชนตั้งก่อนท่านบอกถ้าตั้งไม่ได้ท่านตั้งถูกต้องแต่คราวนี้เนี่ยมันเกิดสถานการณ์ยุบพรรคพอยุบพรรคพรรคพวกก็มีสิทธิ์เลือกพรรคใหม่ขอประทานโทษต้องเอ่ยภูมิใจไทยพรรคท่านประธานนั่นแหละก็ก่อนเลือกตั้ง23 ธันวาคม 51มันไม่มีมันมีพรรคนี้เมื่อไหร่แล้ว